สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ กับคนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บ เนื่องจากห่างหายไปนานตั้งแต่ปีใหม่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ไม่ค่อยมีเวลา วันนี้มาพบกับพี่ๆน้องๆลุงๆน้าๆอีกครั้งครับกับนี่ครับ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ครับ วันนี้ผู้เฒ่าทำเองครับ นึกอยากกินขนมจีน ก็เลยไปตลาดซื้อเครื่องมาทำเองเลย ก่อนที่เราจะกิน ผู้เฒ่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามผู้เฒ่าคนนี้นะครับ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้เฒ่าคนนี้มีแรงทำงานต่อไป เอาเรามากินกันเลยครับ เพื่อไม่การเสียเวลา วันนี้มีตีนไก่ยั่วๆเลยครับ โอ้ลืมไปครับ วันนี้ผู้เฒ่ามีของโปรดด้วยครับ สตอครับได้มาแล้ว ของโปรดของผู้เฒ่า มาครับเรามาชิมกันเลย วันนี้ขออนุญาตนะครับ คำแรกผ่านไป คำที่สองตามมา ผ่านครับ ผู้เฒ่าการันตีแล้ว ผ่าน นี่นะครับ เต็มถาดเลย มาครับ วันนี้ได้ของโปรดมา สุดยอดเลยครับ รสชาตินี้สุดยอดเลยครับ วันนี้ผู้เฒ่าทำเอง ฟันไม่ดี แต่อยากกินแต่ของแข็งๆครับ เรามาชิมก่อนเลยครับ ละลายในปากเลยครับ สุดยอดเลยครับ ผู้เฒ่าสงสัยว่าจะไม่หมดแล้วครับ ตักมาเยอะเกิน นี่ครับ ความแซ่บความนัวมันอยู่ที่นี่ครับ ไม่หมดครับ ผู้เฒ่าตักมาเยอะเกิน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจช่วยติดตามผู้เฒ่าคนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ